เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตรวจประจำปีเนี่ยไอ้ค่าเลือดของเราเนี่ยเราจะต้องโอเคค่าเดี่ยวๆที่เราดูเนี่ยมันต้องอยู่ในเกณฑ์ให้เราเช็คค่าสัดส่วนด้วยนะคะและถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นความดันเป็นเบาหวานอันนี้คือเรียกว่าทำให้หลอดเลือดของคุณเสื่อมแล้วอักเสบแล้วการที่ไขมันถึงแม้ไม่สูงค่ะก็สามารถที่จะเกาะผนังหลอดเลือดด้านในเนี่ยเกาะเรื่อยๆเกาะเรื่อยๆเกาะเรื่อยๆวันหนึ่งก็คือตีบมากขึ้นและเจอกับภาวะอุดตันเฉียบพลันได้ง่ายมากเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนาะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานไขมันไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมคืออะไรเช่นอย่างไตรกลีเซอไรด์แบบนี้ถ้าเกิดเราเอาเกณฑ์ที่เขาวัดคือต้องไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมแต่เกณฑ์ที่เหมาะสมคือไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ แอล ดี แอล ก็เหมือนกันต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะในขณะที่เวลาเราไปตรวจค่าเลือดแล้วเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบก็มีนะคะบอกว่าถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบคือโอเคสำหรับ แอล ดี แอล แต่ถ้าเอาให้ค่าที่เหมาะสมค่ะ แอล ดี แอล ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยไตรกลีเซอไรด์จะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยเช่นเดียวกันและเราจะต้องคำนวณสัดส่วนระหว่างไขมันเลวกับไขมันดีให้เป็นด้วยดูให้เป็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะคะถึงจะลดความเสี่ยงได้แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณมีภาวะหลอดเลือดอักเสบที่เกิดจากถ้าถ้าเป็นความดันค่ะยังไงก็อักเสบถ้าเป็นเบาหวานยังไงก็อักเสบค่ะเกิดภาวะโรคหลอดเลือดแดงแข็งไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะพอถึงถ้าวันนี้คุณอายุสี่สิบเนี่ยนี่แนะนำว่าต้องตรวจเพิ่มเติมได้แล้วซึ่งนอกจากความดันเบาหวานแล้วมีไขมันไม่ไม่อยู่ในเกณฑ์แล้วเนอะมีอะไรอีกคะอ้วนลงพุงอย่าละเลยค่ะที่จะต้องตรวจสุขภาพหลอดเลือดนะคะแนะนำค่ะถ้าวันนี้คุณอายุสี่สิบแล้วแล้วเคยเป็นอย่างที่นี้พูดมาตะกี้นี้ว่าความดันเบาหวานน้ำหนักเกินเกณฑ์ลงพุงอะไรก็ตามแต่เนาะแนะนำให้ตรวจสุขภาพหลอดเลือดนะคะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไขมันนะคะเริ่มเกาะผนังหลอดเลือดเราเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแล้วและถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลดีๆหลอดเลือดเราก็อักเสบนะคะไขมันเราก็ปริ่มอยู่เสมอแบบนี้ค่ะโอกาสที่มันจะตีบเนี่ยมันก็สูงแนะนำค่ะตรวจอะไรบ้างนะคะสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ในไลฟ์วันที่หกมีนาคมเลยค่ะและเมื่อเกิดภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วเนี่ยเสี่ยงมากค่ะที่จะอุดตันเฉียบพลันตามมาจนทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันตามมาถ้าผู้ป่วยโชคดีนะคะสมมติว่าตีบแต่โชคดีที่ว่าหลอดเลือดไม่อุดตันเฉียบพลันแต่ทราบไหมคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับผู้ป่วยคืออะไรมันก็จะมีการตีบขึ้นเรื่อยๆค่ะมันจะตีบขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้ดูแลให้ดีๆและเป็นเหตุให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมาเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรงอันนี้ค่ะอดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญการใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะนี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะและผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร